หลายคนตอนนี้นะครับก็ต้องการที่จะหางานและบอกว่าการไปทำงานยังต่างประเทศเนี่ยก็จะได้รายได้เป็นกอบเป็นกำล่าสุดนี้ครับต้องมาเตือนภัยกันเลยนะฮะย้ำเตือนคนไทยครับอย่าหลงเชื่อกลวงเครือข่ายนะครับกลลวงนะเครือข่ายนายทุนสีเทาครับที่จะหลอกไปทำงานที่เมียนมาบอกว่ามีรายได้เนี่ยโอ้โหงดงามมากๆครับ สถานเอกอัครราชทูตณกรุงย่างกุ้งครับก็ขอย้ำเตือนคนไทยครับอย่าได้หลงเชื่อกลลวงฮะเครือข่ายนายทุนสีเทาซึ่งโฆษณาชวนเชื่อว่าไปทำงานในเมียนมาแล้วจะมีรายได้หลักหมื่นหลักแสนแต่ในความจริงครับจะถูกยึดหนังสือเดินทางทำให้กลับไทยไม่ได้โดยบีบบังคับให้ทำงานในลักษณะขบวนการ call center นะฮะ
อืม
หรือสแกมเมอร์งานขายบริการทางเพศตลอดจนให้เสพยาเสพติดตกเป็นหนี้หลักแสนโดนเรียกค่าไถ่และถูกลงโทษด้วยวิธีการต่างๆหากไม่สามารถทำยอดหรือปฏิเสธที่จะทำงานหรือถูกขายต่อเป็นทอดๆซึ่งเมื่อตกลงทำงานและเดินทางเข้าไปแล้วการช่วยเหลือจากภาครัฐของเมียนมาจะกระทำได้ลำบากหรือไม่ได้เลยนะฮะ
ค่ะ
รวมถึงใช้ระยะเวลานานครับ และเมื่อช่วยเหลือออกมาได้แล้วก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายของเมียนมานั่นเองฮะ
ก็เมื่อไม่นานมานี้เองนะคุณผู้ชมนะมีขบวนการในรูปแบบของ call center scammer นะคะขออภัยค่ะ romance scammer นะคะเกิดขึ้นในย่างกุ้ง หลอกลวงคนไทยแล้วก็ต่างชาติให้ไปทำงานในลักษณะของหลอกลวงคนอื่น ให้หลงรักทางออนไลน์นี่หลอกให้รักด้วยนะคุณ หลอกให้ร่วมลงทุนแล้วก็เชิดเงินหนีไปค่ะ คนไทยที่ถูกหลอกมาบางส่วนเนี่ยอาจจะถูกส่งต่อไปทำงานในเมืองที่เป็นเขตปกครองตนเองในเมียนมานะคะ เช่น เมืองเล้าไก่ เมืองป๊อก เมืองลา มูเซนะคะ แล้วก็เมืองอื่นๆ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ลึกในดินแดนของเมียนมาในป่าในเขานะคะ แล้วก็มีความทุรกันดารค่ะ รวมถึงการที่พอส่งไปแบบนั้นแล้วก็ยากที่จะเข้าไปช่วยออกมาได้ เพราะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะกันดารแล้วก็ลึกลับด้วยเนาะ จึงย้ำเตือนมาณที่นี้ว่าโปรดอย่าหลงเชื่อการชักชวน ให้ไปทำงานประเภทให้บริการรูปแบบต่างๆ ในประเทศเมียนมาค่ะ